นี่ครับ นี่ครับ ในการสลายความเป็นกรดเราจะมาดูว่าแว็คกรีนชนิดเม็ดสามารถสลายความเป็นกรดจากน้ำกรดหยอดยางได้หรือไม่ สภาพดินต่างๆนะครับกรดหยอดยางนะครับ ซึ่งมีความเปรี้ยวนะครับดูนะครับปึ๊บผมเอาใส่ตรงนี้นะครับ เอาใส่จอกยางไว้นะครับ ผมอันนี้เป็นน้ำกรดหยอดยางนะครับ เป็นกรดฟอร์มิก ซึ่งมีสีใสนะครับ อันนี้จะเป็นปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดใส่ลงไปนะครับ ลอง อันนี้ปุ๋ยเคมีนะครับ ลองถ่ายใกล้ๆครับ นะครับ ปุ๋ยเคมีไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะครับ อันนี้ปุ๋ยเคมีตามท้องตลาด แต่ทุกคนดูตรงนี้ครับ เป็นน้ำกรดจากขวดเดียวกันนะครับ ของแว็คกรีนครับ นี่ครับ ในการสลายความเป็นกรดนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นฟองฟู่เลยครับผมนะครับ ตรงนี้นะครับ ชนิดเม็ดนะครับ กระสอบ 50 กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ มีสามารถย่อยสลายความเป็นกรดได้รวดเร็วมากนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เคมีทั่วไปไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนำแว็คกรีนใส่ตรงนี้ ตรงที่เป็นเคมีนะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่ครับ ไปเกิดฟองฟู่นะครับ ก็คือไปย่อยสลายความเป็นกรดนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้มันหยุดแล้วนะครับ ผมจะดูว่ามันยังมีประสิทธิภาพอยู่ไหมนะครับ เอาน้ำกรดหยดลงไปอีกทีนึง นี่ครับ การย่อยสลายความเป็นกรดนะครับ ตรงนี้ นี่ครับนะครับ อันนี้ให้แสดงดูอีกรอบนึงครับ เห็นไหมครับ เกิดฟองฟู่อีกนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าตัวของแว็คกรีนชนิดเม็ดนะครับ สามารถย่อยสลายความเป็นกรดเป็นด่างได้ดีมากนะครับ ปรับค่า HP ได้ดีนะครับผม